สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ my god วันนี้นะคะมาอยู่กับช่อง NAM CHANNLE นี่นะคะ เป็นแมว เป็นน้องลีโอนะคะ เป็นแมวตัวใหม่นะคะ นี่ แต่ว่าตอนนี้นะคะ น้องออกคลิปไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าน้อง เป็นแผลนะคะ ทุกคน น้องแบบมีอาการ ป่วยนะคะ ทุกคน น้องก็เลยยังออกคลิปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าน้องหายเมื่อไหร่เดี๋ยวน้ำก็จะมาเปิดตัวน้องนะคะ ทุกคนก็ต้องเห็นไปก่อนนะคะ ทุกคนว่าน้องแสดง นี่เลยนะคะ ทุกคนรู้ยังว่าน้ำ unbox อะไร น้ำ unbox เจ้าตัวนี้เลยนะคะ ทุกคน มันก็คือเป็น Hello Kitty ไม่ใช่นะคะ น้ำจะมา unbox เป็น แท็บเล็ตนั่นเองนะคะ เป็นแท็บเล็ตของน้ำนะคะ น้ำไม่รู้ น้ำไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันคือรุ่นอะไร ทุกคนรู้ทุกคนก็คอมเมนต์มานะคะ เฮ้มาเปิดกัน อันนี้นะคะ มันน่าจะเป็นรุ่นนะคะ ทุกคนนี่เป็นรุ่น นี่นะคะ เขาเหมือนให้ข้างในมาด้วยนะคะ นี่นะคะเป็น iPad ที่น้ำจะมา unbox ในวันนี้นะคะ เป็นรุ่นของอันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ เป็นของเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ คลิปนี้ no spon นะคะ ทุกคน มันเบามากเลยทุกคน คือจอใหญ่มาก จอใหญ่มาก เราจะมา unbox กันเลยนะคะ โคตรแข็งนี่ข้างในนะคะเป็นอ่ะที่ใส่ เอ่อ iPad นะคะ อันนี้คือเขาเป็น พนักงานเขาแถมมาให้นะคะทุกคน แบบนี้ นี่นะคะ เราก็จะใส่ใบ เที่ยวนะคะ ประมาณนี้มั้ง ใบ เสร็จ มันไม่ใช่ใบเสร็จสิ มันคือ ปุ่มอะค่ะ เหมือนที่ให้ว่าแบบใช้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ตอนนี้มันเป็นหัวหางอยู่ยังไงล่ะคะอ๋อนี่หัวหาง ลืมนะ โอ้ my god ฟิล์มกระจกนะคะ เหมือนกระจกเลยอะอ๋อมันก็คือกระจกใช่ไหม ทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้ำก็จะเอาหน่วยน้ำก็จะให้แม่นะคะไปเอาแท็บเล็ตมาให้น้ำกันนะคะทำสมิดา โอเคนี่นะคะเป็นแท็บเล็ตของน้ำนะคะ ทุกคน เป็นรุ่นอะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่ากล้องข้างหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย กล้องข้างหลังคล้ายๆเป็น ของ iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะทุกคน ก็เราจะมาเปิดกันนะคะ นี่อ่าเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำก็จะเปิด นี่นะคะ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าเราถ่ายคลิปนี้ เวลาเท่าไหร่นะคะ ทุกคนถ้าทุกคนไม่เห็นนะ ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ เป็นน้องแมวเนาะ เป็นน้องแมวนะคะ ก็นี่นะคะสำหรับ iPad ของน้ำนะคะ ที่น้ำได้ซื้อมานะคะ แล้วก็เออแท็บเล็ตนะคะ ที่น้ำได้ซื้อมานะคะ ทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ให้น้ำด้วยนะคะตรงนี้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 ให้น้ำด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย ทุกคนทุกคนอย่าว่ากันนะว่าถ้าน้ำลงคลิปนานนะคะ เพราะว่าน้ำกำลังตัดอยู่นะคะ บ๊ายบายค่ะ